นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกแจงแล้วหลังหวานใจหนุ่มนายณภัทรโดนแซวหนักเรื่องขี้งอนแฟนเก่งรับช่วงนี้เจอกันน้อยลงหลังโดนแซวว่าหวานใจหนุ่มนายณภัทรงอนแล้วจะด้วยสาเหตุที่ใบเฟิร์นไม่ค่อยลงรูปคู่กันหรือที่ชอบหนีไปเที่ยวต่างประเทศสนานประเทศสนานหรือเปล่างานนี้นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์เลยขอชี้แจงประเด็นนี้วันที่สิบพฤศจิกายนหกสิบหกที่มาร่วมงาน Lazada แถลงข่าวแคมเปญ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง เซลล์ใหญ่สุดอลังแห่งปี ณ ลานพาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยใบเฟิร์นเผยว่าเขาไม่ได้งอนค่ะที่บอกว่านายงอนอันนั้นมันเป็นเวทีคอนเสิร์ตของบิลกินนายก็บอกว่าเขาไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นมีแต่คนไปแซวว่าเขาขี้งอนจริงๆเขาไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นแต่มีบ้างที่ไม่ชอบให้เราไปเที่ยวต่างประเทศสนานประเทศสนานถามว่าที่ไม่ได้ชวนเขาไปด้วยเลยอาจจะเป็นเหตุทำให้เขางอนหรือเปล่าเพราะเขาทำงานค่ะเขาก็ถ่ายละครอยู่ทุกวันเหมือนกันจริงๆมันไม่ได้งอนจริงหรอกค่ะมันเป็นสคริปต์เป็นมุกค่ะล่าสุดที่เราไปทำงานด้วยกันที่ต่างประเทศไปเป็นทีมสนุกนะเราทั้งคู่ไม่ค่อยมีเวลาพอได้ไปทำงานด้วยกันแล้วได้ไปต่างประเทศด้วยมันเลยยิ่งได้ใช้เวลาแต่ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเลยแค่ได้นั่งทานข้าวกันมากกว่าเพราะเวลามันกระชั้นแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วค่ะยิ้มที่นายลงรูปงานคู่ที่สิงคโปร์เขางอนเองง้อเองไหม ไม่ไม่เขาก็ชอบถ่ายเซลฟี่เราก็ถ่ายรูปเล่นเก็บเอาไว้แล้วเขาลงรูปหวานหวานก็ที่เขาลงนั่นแหละค่ะส่วนเราขอดูก่อนถ้าลงงานครบแล้วอาจจะลงรูปเล่นช่วงหลังๆไม่ค่อยมีรูปคู่เพราะเฟิร์นเปิดละครสองเรื่องแล้วเขาก็ด้วยช่วงนี้มีเวลาเจอกันน้อยมากถ้าได้ทำงานด้วยกันถึงจะมีโอกาสได้เห็นรูปคู่ก็อยากมีทริปด้วยกันค่ะแต่ด้วยคิวเราแน่นทั้งคู่ส่วนใหญ่จะเป็นโทรคุยกันมากกว่าโทรคุยกันตลอดพอละครเปิดมันเลยหาจังหวะไปไหนด้วยกันยากหน่อยงานคู่ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆค่ะเราก็อยากทำทุกงานล่ะค่ะถ้าเกิดคิวได้ลงตัวเราก็รับหมดเราไม่ลงรูปคู่เขาก็เลยเป็นฝ่ายลงเอง เดี๋ยวลงลงมีงานค้างอยู่หัวเราะแต่ว่าเขาไม่ได้งอนเดี๋ยวไปหาว่าเขางอนเขาไม่เคยงอนหรอกค่ะแต่เราก็มีงอนบ้างนิดหน่อยด้วยความที่เราเข้าใจกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็เลยเข้าใจว่าทำงานมีอะไรก็สื่อสารกันตรงๆทุกอย่างเลยไม่ค่อยมีงอนง้ออะไรกัน